ถึงประเทศไทยกันเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ไป
ค่ะ
ประเทศที่อยู่ในสมาคมอาเซียนเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ประเทศไทยของเรานะครับ ทุกคนก็จะรู้จักกันดีนะครับ ว่าประเทศไทยนะครับมีวัฒนธรรม แล้วก็มีการละเล่นหลาย ๆ อย่างใช่ไหมน้องพลอย และที่
ใช่ค่ะ
คนทั่วโลกเขารู้จักกันเลยก็คืออะไรนะครับน้องพลอย
บัวบัวบัว
มวยไทยทั้งเดียวมีคนสร้างชื่อเสียงกับมวยไทยมากมายนะครับ
ใช่แล้ว
แล้ววันนี้ศิลปะมวยไทยนะครับ เราก็ควรอนุรักษ์เอาไว้นะครับ ให้นะครับคนในอาเซียนของเรารู้จักแล้วก็ชื่นชมกับมันครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็มีโชว์นะครับการ
ค่ะ
มีการโชว์มวยไทยนะครับ ให้น้องๆได้ดูกันด้วยครับ
ไปดูเลยค่ะ
โอ้ยอยากดูแล้วแม่มานี่
โอ้โห
โอ้ยแม่ดูนั่นสิแม่
กาจิไข่
พับพายนกสีขอน
วานอนแหวกด่าน
วานอนแหวกด่าน ประการเปิดโลก
สอยดาว
สอยดาว
ไทยมาลา
ชัตมาลา ภาษาสีกลาง
ฤาษีบดยา
ฤาษีบทยา
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยแม่น่ากลัวจังเลยแม่
เอาละเว้ย
อุ้ยลูกดูไอ้ลูก
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอย่าอุ้ยใจเย็นหน่อยโอ้โหโอ้ยไงล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ ย
โอ้
ขอเสียงปรบมือให้กับมวยไทยของประเทศไทยหน่อยครับ แล้วนะครับเราก็ไปครบ10ประเทศแล้ว
ใช่ค่ะ
เรามาทวนกันอีกครั้งดีกว่าว่า10ประเทศนั้นมีอะไรบ้างน้องพลอย ประเทศแรกคือประเทศพม่า
มี พม่า
เวียดนาม
เวียดนาม
ลาว
ลาว
กัมพูชา
กัมพูชา
มาเลเซียครับ สิงคโปร์ครับ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย บรูไน แล้วก็ประเทศไทยของเราครับ
ค่ะ
แล้วนะครับประเทศไทยของเรานะครับเขาก็มีเพลงประจำประเทศของเราเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
กับชื่อเพลงมีชื่อว่าอะไรนะ
อาเซียน อาเซียน
อาเซียนรวมใจ งั้นเราไปพบโชว์กับโชว์อาเซียนรวมใจกันครับ
อาเซียนรวมใจ
ค่ะ
ขอรู้จงจำเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรารอง เป็นสีทองแตกต่างบ้านเรา
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแรงก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงมาจับมือกันสร้างรั้วความลงเศรษฐกิจมันแข็งแรงรั้วนี้จะแข็งจะแรงมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ มารวมใจ มาเลเซียพม่า กัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไน ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียน
โอ้โหนะครับเมื่อกี้พานะครับพี่ๆเขาพาไปเที่ยวครบทั้ง10ประเทศเลยนะครับน้องๆนะน่าจะได้เรียนรู้ไปนะครับและช่วงนี้นะครับหลายๆคนอยากดูการแสดงต่อเลยเพราะฉะนั้นพี่ไก่ก็มีการแสดงพิเศษครับแน่นอนนะครับวันนี้จะพาไปดูการแสดงของนะครับศิลปะแบบไทยไทยบ้างดีกว่าหลายๆคนอยากจะเล่นดนตรีไทยเก่งนะครับวันนี้มาดูตัวอย่างดีกว่านะครับวันนี้พี่ไก่นะครับมีนักแสดงคนเก่งมาด้วยนะครับเพื่อทำให้เราได้ เพื่อเราให้ได้พบกับนักแสดงคนเก่งของเรานะครับเป็นน้องที่นะครับคนนี้เก่งมากเลยครับจากประวัตินะได้เคยเข้าร่วมนะครับงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนด้วยนะครับครั้งที่ 62 ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดนครปฐมนะฮะไปแข่งด้วยนะครับเป็นตัวแทนของภาคกลางและภาคตะวันตกและที่สำคัญนะครับน้องคนนี้ยังเคยได้เป็นตัวแทนนะครับทูตเยาวชนนะครับไปแข่งที่นะครับโอ้ต่างประเทศก็คือไปที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับเพราะนั้นน้องๆวันนี้นะครับมาดูตัวอย่างนะครับจากเพื่อนๆของเราที่เป็นเยาวชนที่เก่งนะครับและแน่นอนนะครับวันนี้เครื่องดนตรีชนิดนี้เรียกว่าอะไรครับ โอ้โหเก่งด้วยแปลว่าใช้ได้แล้วแม่ระนาดเอกนั่นเองครับเอาละครับตอนนี้นักแสดงของเราครับเป็นเพื่อนน้องๆนั่นเองนะครับตัวขนาดนี้เท่ากับเราเลยดูซิว่าเขาเก่งขนาดไหนเดี๋ยวมาชมความสามารถของเขานะครับและแน่นอนนะครับตบมือให้กับน้องแชมป์ตบมือหน่อยฮะ เอ๊ะน้องแจ๊บมากันมีเพื่อนๆมาด้วยนะครับไม่รู้ชื่อน้องอะไรกันบ้างคนนี้
โอเคครับ
น้องเชษและคนสุดท้ายอีกคนนึงครับ
อั่งเปาครับ
โอเคอ่ะตบมือกับสามหนุ่มหน่อยตบมือหน่อยครับวันนี้จะมาโชว์แสดงระนาดนะครับโอเคเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะครับผม โอ้ยเดี๋ยว โอ้โหนะครับน้องแจ๊บนะครับแล้วก็คณะนะครับเก่งไหมครับเก่งไหมเอ่ย โอ้โหอยากจะเรียนแบบด้วยนะครับแม่ด้วยเวลามีจำกัดนะเราต้องตบมือให้กัน เก่งมากน้องๆทุกๆคนเลยนะครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้เรามีรางวัลลัคกี้ดอพิเศษด้วยนะครับพิเศษพิเศษแต่มีข้อแม้อยู่นิดนึงนะใครได้รางวัลนี้นะครับจะได้จักรยานมีข้อแม้ว่าตีระนาดให้เป็นตีเป็นไหมเนี่ยจะยากไปไหม <laughs> จะยากไปป่ะ นะขอให้ตีแล้วกันนะถ้าเกิดตีเป็นเพลงผมก็คงจะยากอ่ะนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าใครจะได้โชคดีได้จักรยานไปเลยเดี๋ยวรอบที่แจกจักรยานก่อนเลยนะฮะขอ นะครับตอนนี้มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว โอเคพิเศษครับรอบนี้เราไม่จับรางวัลนะครับใครตีระนาดเป็นน้องใส่เสื้อขาวคนไหนครับตีระนาดเป็นพี่ไก่ครับมอบโชคจักรยานให้เลยต้องการเพียงแค่หนึ่งคนครับ ใครเป็นลุกขึ้นยืนเลยแสดงตัวด่วนเลยครับ เร็วเร็วยกมือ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  มองไม่เห็นมองไม่เห็น น้องคนนั้นเปล่าน้องคนนั้นเปล่า ใช่ไหมครับใช่ไหมมาเลยลูกมาเลยลูกเร็วเร็วเร็วมาเลยครับมาเลยครับ เร็วเร็วไม่ทันแล้วเร็วใคร มาเลยครับใครเตียนาดเป็นมาแล้วมาแล้วโอ้โหน้องขึ้นมาเลยทางนี้ลูกมาที่เลยลูกโอ้โห นี่จักรยานขับได้จริงด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวพี่ไก่ทดสอบก่อน ปั่นได้จริงปั่นได้จริงปั่นได้จริง เอามาสองคนเลยแล้วกันเอามาขึ้นมาเลยลูกมาเอาสองคนเลยลูกเอามาตาดูด้านนี้ด้วย เพราะว่ามีคันเล็กมีคันเล็กว้าวเจ็บจริง เอาทีละคนแล้วกันทีละคนนะลูกเอาทีละคนเอาตัวเล็กก่อนเอาตัวเล็กก่อนแล้วกันนะฮะแนะนำตัวชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
น้องเอม
อ๋อน้องเอมตบมือได้โอ้โห เสียงดังอาจารย์เอาแฮนด์ไปก่อนเลยอ่ะตีโชว์เลยลูกแล้วจะตีได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่ไก่อุ้ม ตีเป็นแผงนะลูก เดินไปลูก น้องแอมตีเป็นเพลงนะลูก เอาเพลงอะไรก็ได้สักหนึ่งเพลง พร้อมแล้ว ตบมือน้องแอม โอ้โห เป็นเพลงที่ไพเราะมากพี่ไก่ไม่เคยได้ยินมาก่อนนี่เลยชื่อเพลงอะไรคะ อ๋อ ว่าแล้วชนะเลิศรับจักรยานไปเลยลูกโอ้ตบมือหน่อยโอ้โห นะครับเดี๋ยวให้น้องแอมแบกลงไปเองเลยนะฮะเจ้าหน้าที่เขามารับด้วยนะฮะโอ้เก่งมากต่อไปโชว์คนที่สองลูกแนะนำตัวเองหน่อยครับ หนูชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
มิวครับ
น้องหมิว น้องหมิววันนี้จะตีเพลงอะไรเพลงอะไรเอาชื่อเพลงก่อนแล้วกัน มันไม่มีตัวโน้ตเอาเท่าที่หนูตีได้ตีเลยลูกตีเลยนะครับน้องหมิวน้องหมิวน้องหมิวพร้อมแล้วไป หนูบอกน้องบอกหนูตีได้แค่เนี่ยงั้นเอาไป2 ล้อโอเคได้เอาตบมือหน่อยให้โอ้แจกแหลกแจกแหลกแจกแหลก เอาจักรยานหนูมาของใครของน้องเขาโอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมากเลยครับโอ้โหเอาละครับช่วงนี้แม่แจกแหลกจริงเลยนะครับแจกแหลกจริง เอาละครับช่วงนี้น้องๆครับเราไปพบกับเมื่อกี้เป็นดนตรีแบบระนาดแล้วต่อไปครับเราจะเริ่มคึกคักไม่ขึ้นเราจะเป็นสตริงไม่ขึ้นครับแต่แน่นอนครับก่อนเลยนะครับเราจะพบกับสตริงที่เป็นลูกทุ่งก่อนและแน่นอนครับวันนี้เรามากับนักร้องที่สุดยอดครับแน่นอนนะครับคนนี้ร้องเพลงเก่งด้วยนะครับทั้งสวยทั้งน่ารักและแน่นอนนะครับเสียงดีลูกคอนะครับสุดยอดมากเลยนะครับแล้วพอพร้อมแล้วน้องๆนะครับพบกับนักร้องคนดังของเราครับคุณนิวอาจารยา พร้อมแล้วด้านไหนด้านไหนด้านไหนดูไม่ออกเหมือนกันนะครับพี่ไก่ไปก่อนแล้วกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้าเสียงที่เรากระซิบมาว่ามันมา ตั้งแต่วันแรกพบกับตาเธอ ใจละเมอเจอและไม่ไปใส่นั้น ต้องความรักลงสปาอย่างทัน นี่คืองานยักษ์ใหญ่ที่ใจ เรา มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า หัวใจเราไม่ต้องเหงาอีกต่อไป ไม่ต้องไปดูหนังอย่างบังเอิญไม่ต้องนั่งฟังเพลงอย่างเดียวดายไม่ต้องวิ่งไปทะเลเดินไปสายไม่ต้องเข้าไปทางทุกใจ เหงา มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้าหัวใจเราต่อไปนี้มีงานทำ ตื่นขึ้นมาฉันยังว่าคิดถึง แค่นิดนึงเพียงได้เห็นเป็นสุขล้น บางทีรอยยังใจลอยเป็นประจำ ต้องทำใจก็ทำให้แอบฝัน ลา ลาก่อน ลาก่อน นะความเหงา ลา ลาก่อน ลาก่อน ลาความเหงา มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า มี มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้าและที่เราต่อไปนี้มีงานทำ ตื่นขึ้นมาฉันก็มาคิดถึง แค่ยิ่งเพียงที่เห็นเป็นสุขล้ำบางทีฝันนั้นที่ลอยเป็นประจำ ตอนทำใจก็นับแอบฝัน ลา ลาก่อน ลาก่อน นะความเหงา ลา ลาก่อนลาก่อนนะความเหงา อ๋อ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆสำหรับเสียงปรบมือนะคะทั้งเด็กทุกคนแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะคะก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีงามๆเลยนะคะวันนี้ เด็กหญิงอาจารย์ยาพรหมพฤกษ์นะคะก็ ดีใจมากๆที่ได้มาร้องเพลงให้กับเด็กๆทุกคนนะโอ้ แบบว่าประมาณว่าวันเด็กก็ขออยากเป็นเด็กบ้างนะคะ <laughs> ก็ ต้องขอ กราบนมัสการ หลวงพ่อด้วยนะคะก็วันนี้ดีใจที่ได้มาร้องเพลงนะคะ เรามอบความสุขให้กับ เด็กๆน้องๆทุกคนนะคะที่วัดอ้อน้อยนะคะ แล้วน้องๆดีใจไหม ดีใจทำไมเสียงเบาจังเลยอ่ะมันต้องดังกว่านี้สิคะขอดังๆได้ปะดีใจไหมคะ น่ารักมากอย่างนี้พี่หลิวค่อยมีกำลังใจหน่อยนะคะเพลงที่จบไปมีใครเคยฟังบ้างหรือเปล่า เคยนะแล้วใครเคยเต้นบ้างไหม มีคนขออยากขอเพลงอะไรขอมาได้นะคะวันนี้เต็มที่เลยนะจะร้องให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วก็วันนี้พิเศษมากๆกับงานวันเด็กแห่งชาตินะคะก็นำอัลบั้มมาจำหน่ายด้วยนะ ปกติแล้ว1แผ่นเนี่ยขายกันอยู่ที่150 บาทแต่วันนี้2แผ่น100 บาทเท่านั้นเองสมมุติว่าคุณน้อง หนูน้อยคนนี้ ซื้อของพี่ไป1แผ่นนะสับปะรดพี่แถมให้เลยแมงมุมเท่ากับว่า2แผ่น100 บาทตกแผ่นละเท่าไหร่ ถูกต้องค่ะแผ่นละ50 บาทถูกไหม ถูกมากไม่ซื้อไม่ได้นะถ้าใครอยากได้ต้องการเนี้ยโบกไม้โบกมือได้เลยเดี๋ยวทีมงานของพี่หลิวนะคะจะเดินไปหาน้องๆทุกคนแล้วก็ ทุกๆคนเลยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะวันนี้คนเยอะมากๆนะคะมาทวนคำขวัญกันหน่อยไหม คำขวัญวันเด็กปีนี้ว่ายังไงนะ โอ้สุดยอดเลยอ่ะแต่ถ้าไม่มีข้างหลังนี่จำได้ปะ ไม่ได้เนาะโอเคน่ารักมากแล้วจะทำได้ไหมคะ ทำได้ด้วยสุดยอดเลยนะคะก็ อยากให้น้องๆทุกคนทำให้ได้ด้วยแล้วก็เป็นเด็กดีทุกๆวันนะคะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ของชาติไทยเรานะจะได้พัฒนา ชาติไทยเราให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเลยเนาะแต่ตอนนี้ พี่หลิวก็มีเพลงมาฝากอีกเยอะเลยนะคะแต่อยากจะมีแดนเซอร์น้อยๆอยู่ตรงหน้านี้ได้ไหมมีใครอยากเต้นไหมคะ มีปะโอ้สุดยอดเลยน่ารักมากถ้าใครอยากเต้นนะตรงหน้านี้ยังมีฟลอร์ให้ทุกคนเดินเข้ามาเต้นกันนะคะเพลงที่จะร้องต่อไปนี้เป็นเพลงเมดเล่ซึ่ง จะไม่หยุดเลยร้องแบบ non stop 4 เพลงรวดด้วยกันทุกคนต้องเคยได้ยินได้ฟังอยู่แล้วเพราะว่า มีเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยนะคะอยู่2เพลงด้วยกันแล้วก็เป็นเพลงของหลิวด้วยอีก2เพลงนะคะงั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่านะคะกับ4เพลงรวดเม็ดเล่เลยนะคะใครร้องได้ร้องตามนะ แล้วก็ใครอยากเต้นเชิญมาข้างหน้านี้เลยค่ะ สุดยอดเลยออกมากันเยอะนะ ขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิ คนรักตักดวงใจปองแต่คนมวนนั่งมองฉันก็ขอติดใครเข้ามา ติดเข้ามาสิถ้าจะได้รักษา เก่าไว้ลูกแต่ทางหน้าถ้าจะให้อะไร คอยทุกรักทางวันขึ้นมาได้ ว่าชอบใจไม่มาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิ กระแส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  เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ โอ้น่ารักมาก น่ารักทุกคนเลยนะคะขอบคุณมาก ต่อกันเลยนะเพลงนี้ใครร้องได้ร้องตามนะคะร้องได้ปะ ได้สิต้องได้สิ ชิเมจอได้ ชิเมจอได้ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมาชิเมจอได้ ชิเมจอได้ ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมา ในทีวีเขามีโฆษณาเรื่องใบจากกำนันตัวน้อยฉันเดินแล้วใจเลื่อนลอยจะนอนน้อยต้องขอใบชา ชีวิตเราดูฉันคลายมันเฝ้าคอยฟันที่เขามาเมตตา เราได้เปล่าชิเมจอ ชิเม เอ๊ะชิเม เอ๊ะชิเมจอ ชิเม ชิเม สุดยอดเลย น่ารักมากค่ะขอบคุณนะ ถ้ามีมนต์เหมือนนาย จะเสกให้เธอเสน่หา ลงลงมาหัวใจ